โอ้โห ต้องขอขอบคุณพี่คลิกมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพี่แพรวแล้วก็น้องๆ เกี่ยวกับเรื่องของช็อกโกแลตอ่ะเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าชอบกินขนมหวานคือช็อกโกแลต แล้วอาหารล่ะคะ หนูชอบกินอาหารอะไรบ้าง
ข้าวผัด
ชอบกินข้าวผัดชอบกินข้าวผัดกับช็อกโกแลต มีอะไรอีกข้าวผัดแล้วอะไรอีก
ข้าวผัดแล้วก็ราดหน้า
แล้วก็ราดหน้า ใครทำให้ทานคะ
แม่ก็ทำ
อืม
ให้หนู
อือหือคุณแม่ทำอาหารอร่อยไหม
อร่อย
แล้วอยู่ที่บ้านหนูช่วยคุณแม่ทำอาหารไหมคะ
ช่วยค่ะ
ช่วยทำอะไรบ้าง
ช่วยทำไข่เจียว
โอ้ยเก่งมากเลย แล้วหนูเนี่ยชอบเรียนวิชาอะไรที่โรงเรียนคะ
ชอบเรียนวิชาบวกเลข
วิชาบวกเลข งั้นไหนลองบวกดีกว่า2บวก2เป็น
4
4บวก4เป็น
9
9เย้ <laughs> เอาใหม่ให้ลองอีกครั้ง2บวก3เป็น
5
5เก่งมาก5ลบ1เป็น
8
อ๋อพี่แพรขอโทษ บวกอย่างเดียวนะ อย่าเพิ่งลบนะ แต่เห็นบอกว่าสูตรคูณก็ได้ใช่ไหมคะ2 2เป็น
4
2 3
6
2 4
8
2 5 2 6
10 12
2 7
14
2 8
16
2 9ไม่ถึง <laughs> ไม่เป็นไรเก่งมากนี่อนุบาล3นะท่องได้ขนาดนี้มาพูดถึงความสามารถพิเศษดีกว่า วันนี้หนูเตรียมความสามารถพิเศษอะไรมาโชว์คะ
ยิมนาสติกค่ะ
ยิมนาสติกโอ้โหอายุแค่นี้เล่นยิมนาสติกได้แล้วเหรอ
ค่ะ
หรอหนูเรียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เรียนมาตั้งแต่4 ขวบ
4 ขวบก็เรียนมาปีกว่าพี่แพรชักอยากจะเห็นแล้วสิงั้นหนูพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปชมความสามารถพิเศษของน้องปังย่ากันเลยค่ะ เก่งมากเลย ความสามารถพิเศษของสาวน้อยของเรานะคะ พี่แพรวไม่เห็นใครทำยิมนาสติกได้สวยเท่าน้องปังย่ามาก่อนเลย ฝึกซ้อมนานไหมคะเนี่ย
นานค่ะ
หรอ นานแค่ไหน
หนึ่ง
หนึ่งวัน <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ แล้วชุดนี่ใครเลือกให้คะ ชุดสวยด้วย
แม่
คุณแม่เลือกให้ พี่แพรวเห็นมันดูแบบดูทำยากมากเลยอ่ะ แล้วท่าตีลังกาอย่างเงี้ยยากไหมอ่ะ
ไม่ยาก
หรอ แล้วฉีกขายากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่มีอะไรยากเลย แล้วตอนฝึกตอนแรกอะตอนฉีกขา มันเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอ หลังปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่เป็นอะไรเลย โอ้เก่งจริงๆจ้ะ
ปวดแต่ขา
ปวดแต่ขา อ๋อ คือตอนเริ่มจะปวดขา
แต่ปวดขา
ปวดเข่า เอาแก่นี่ปวดเข่า <laughs> เก่งมากเลยสาวน้อยคนนี้ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยพี่แพรวก็ต้องขอขอบคุณพี่คลิกมากๆเลย ที่ทำให้พี่แพรวเนี่ยได้มาคลิกหาน้องคนเก่งอย่างน้องปังย่าแล้วก็ได้มาดูยิมนาสติกที่สวยที่สุดแบบนี้ ขอบคุณพี่คลิกนะคะ
ครับพี่แพรว วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แพรวนะครับ ที่มาร่วมคลิกหาน้องคนเก่งกับพี่คลิก และในวันอาทิตย์หน้า พี่คลิกจะพาพี่แพรวไปคลิกหาน้องคนเก่งกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และในช่วงหน้า พี่คลิกก็มีนิทานสนุกๆมาฝากกันกับช่วง Click Story ครับผม